วันที่30นะครับ วันที่ โนรูเข้าเพชรบูรณ์ครับดูควายครับ วันนี้ไม่ค่อยมี ฝนตกไม่ได้ไปทำคลิปครับ วันนี้ถ่ายมาโชว์ก่อน เอา ห้ามซ้อนกันเด้อ เจ้าของไม่อยู่ ห่วงลูกครับออกลูกใหม่ ลูกเก้าเจริญตัวผู้ ควายสวยๆครับ ห่วงลูกมัน ควายงามๆควายตาปีชาครับ ตาปีชาน้ำก้อครับ ขายครับแต่ เดี๋ยวผมลงรักเบอร์โทรให้ครับ ค่อยโทรมาคุยเอาว่าขายเท่าไหร่ ถ้าชอบนะครับ ลูกเก้าเจริญ โอ้ขาใหญ่ บ่ชนกันบ่ชนกัน ทายซื้อๆบ่ได้เห็นหยัง ไว้ตาปีชาน้ำก้อครับ เจ้าของรับอะไรนะ รับผสมเทียมนะครับ เป็นหมอผสมเทียม กระเป๋าก็อยู่นี่ คนไปไหน นี่แม่นางน้อยครับ แม่นางแม่นาง โอ้ ลูกเก้าเจริญครับอายุได้ กี่วันแล้วเนี่ยประมาณเดือนนึง อายุได้ประมาณเดือนนึงครับ ขาใหญ่ครับขาใหญ่ ดูขนคอก็ น่าจะโตอยู่ครับตัวนี้ ลูกเก้าเจริญ โอ้30 วัน1 เดือนพอดีครับ เจ้าของบอกขายอยู่ครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้ สนใจก็โทรมาต่อครับ จะถูกจะแพงอยู่กับความพอใจครับ บางคนบอก 50,000 ก็แพง บางคนบอก 200,000 ไม่แพง ถูกใจอะไรก็ไม่แพงครับ นี่แม่ท้องครับเนี่ย อ้าว ห้ามสนกันเด้อ ควายที่ลงในช่องครับ เจ้าของขายเองทุกตัวนะครับ ที่ผมลงขายไป ใครมีควายอยากลงขายทาง YouTube ติดต่อผมมาครับ ติดต่อทางช่องหรือเบอร์โทรก็ได้ครับ มีควายอยากขายลงขายให้ มีควายอยากโชว์ผมลงโชว์ให้ ฟาร์มอยากโปรโมทฟาร์ม ผมลงให้ครับ ติดต่อมาครับ นี่แม่นางน้อยครับ เอา ครับ เข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Angkor King channel ครับ YouTube โอ้ย ว้า วิ่งใส่อีกนะ วิ่งใส่แล้วก็หนี ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ โนรู โนรู โนรูมันมาแล้วนุ่น วิเชียร เห็นบอกว่าวิเชียรหนักละ ท่วม